สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูบรรยากาศร้านเราเหมือนเดิมนะคะ ตอนเช้าร้านของเราก็จะไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่นะคะ มีเป็นบางคนค่ะ วันนี้เราก็เลยทำการจัดร้านนี่ค่ะ เอาน้ำมันมาเรียงค่ะ แล้วตอนบ่ายนะคะ ก็ขนส่งก็มาส่งของแล้วนะคะ เราได้สั่งข้าวสารไป 10 กว่าโลนะคะ แล้วก็ของยิบย่อยต่างๆ ที่นำมาขายในร้านได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องแรกก็จะเป็นครีมแตงโมนะคะ กล่องที่2ก็จะเป็นผงซักฟอกของบีทนะคะ แล้วก็เราเอามาขายเอากำไรนิดหน่อยนะคะ บวกกำไรและนี่ก็คือ พริกไทยนะคะ พริกไทยขวดเราสั่งมาจากแอปหนึ่งนะคะ แล้วก็ผงพะโล้นะคะ และนี่อีกลังหนึ่งก็เป็นผงซักฟอกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคนที่นี่ใช้บ่อยมากเลยค่ะ เราจะให้ทั้งถุงเล็กแล้วก็ถุงใหญ่นะคะ และนี่ค่ะถุงต่อไปก็คือแปรงสีฟันนะคะ เราก็จะลงของทีละเล็กละน้อยนะคะ แต่ว่าเอาแบบลูกค้าถามหาแล้วมีนะคะ ก็งบยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ และนี่ก็คือเครื่องยิงราคาค่ะ เราจะเอาไว้มายิงราคาของที่ร้านนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ และนี่นะคะก็ลูกของเรา เราก็จะทำการ เลี้ยงข้าวสารเข้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณ5ถุงละ 5 กิโลประมาณ 10 กระสอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ